เอาละครับเราก็มาเล่นกับโอ๊ย โอ๊ยโดนยิงแล้วยิงแล้ว เล่นกับโอ๊ยมาแล้ว missile โอ้โห เกมเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เป็นฟิลภาคใหม่เสาอากาศล่าสุดกันเลยนะครับ 2042 การปรับตั้งค่าบอกเลยว่าปรับ หนักหน่วงนะครับหนักหน่วงโอ้ยกระสุนมาแล้ว การปรับตั้งค่าปรับเป็นความละเอียดหน้าจอที่ 2K เลยนะครับ 2K แล้วก็ กราฟิกนะครับปรับเป็น Ultra ด้วยนะปรับเป็น Ultra เล่นลื่นปื๊ดนะครับ frame rate 90 เฟรม 80 เฟรมครับผมภาพสวยงามคมชัดนะครับแต่ถ้าอยากปรับสุดเปิด ray ด้วยเนี่ยผมก็แนะนำปรับเป็น Full HD แล้วก็เปิด ray นะครับจะลื่นกว่า เฮ้ยเราถังขอจังๆทีนึงเถอะ เลยดีเลยดีเพื่อนเลยดี เอาใครยิงมาวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ครับดูเอฟเฟกต์ครับ นี่ เล่นลื่นปื๊ดนะครับอยู่บนท้องฟ้า เห็นฉาก ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวียนหัวแล้วนะเนี่ย นะครับลงมาครับ โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหดับอนาถกลางร่มไม่ทัน เล่นลื่นนะครับอันนี้ผมต่อ2หน้าจอด้วยนะครับนี่ครับดูนะลองสลับโปรแกรม ให้ดูความ ลื่นไหลเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับต่อ2จอครับเครื่องนี้สามารถต่อได้หลายหน้าจอเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันให้ดูต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรามา ลองดูภาคพื้นดินกันบ้าง นะครับ ภาคพื้นดินโห นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหตายเลยครับโดนยิงบนหัวดูดิมาข้างในนะครับพวกฝุ่น นะครับฝุ่นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นยานอวกาศปะ รอบนี้กางร่มทันแน่นอน อึชไปครับนี่อยู่ข้างล่างเปลี่ยนกล้องก่อน เฮ้ยเฮ้ยใครวะ ไหนอะ อยู่ครับ อยู่ข้างล่างนะ เล่นลื่นเลยครับ แล้วใครมันสอยกันอยู่วะ ตัวนี้มีควันอะไรวะเนี่ย โอ้ การระบายความร้อนต่างๆ แล้วมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ครับวิ่ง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  ภาพสวยงามคมชัดมากครับทุกคน เฮ้ยใครยิงลงมาวะ เอาไม่ใช่นะมันหลอดไฟโถ ไปครับ ไปเพื่อน go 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 เล่นลื่นมากครับ CPU ก็ทำงานมา 40% เท่านั้นเองเหลือๆ อ้าวมาคนเดียวก็ตายสิครับ ดูครับคนเยอะๆแบบนี้ ไหนวะ อุ้ย ระเบิดมาจากไหน โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ขอหน่อยขอหน่อย โอ้ไกลเกินว่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง ไปไหนแล้ว ตายไหมอ่ะโอเคครับทุกคนบอกเลยว่าเล่นได้สบายครับกับสเปคนี้ไหนวะ คำยิงอะไรมาวะ โอ้นี่อะไรเนี่ย ยานอากาศระเบิด เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนมาโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเล่นได้สบายครับ